ลูกชายตายตามพ่อ ชีวิตต่ายเพ็ญพักตร์วันที่ไร้คนรัก ต่ายพยายาม อยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง นักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่าง ต่ายเพ็ญพักตร์ ศิริกุล ที่เธอนั้นโด่งดังมาจากหนังรักโรแมนติก หลังจากผู้กำกับหลายคนเห็นฝีมือการแสดงของเธอ ก็ได้มีการทาบทามให้เธอไปเล่นหนังหลายเรื่องจนทำให้ ต่ายเพ็ญพักตร์เป็นที่รู้จักของแฟนๆ ตั้งแต่บทนางเอกสาวจนปัจจุบันด้วยวัยของเธอนั้น จึงทำให้ขยับมาเป็นบทแม่บ้าง เธอได้รับรางวัลมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นชีวิตที่ประสบความสำเร็จของสาวต่าย ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด เนื่องจากไม่นานมานี้หลายคนคงได้ยินเรื่องที่ทำให้ใจหายครั้งใหญ่ของสาวต่าย เพราะเธอนั้นได้เสีย โตนรามบุตร บุตรชายอันเป็นที่รักเพียงคนเดียวของเขา จากอาการไม่สบายที่รักษามานานด้วยวัยเพียง สามสิบเก้า ปี หลังบุตรชายคนเดียวจากไปอย่างไม่มีวันกลับ สาวต่ายได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวความเศร้า เธอนั้นยอมรับว่าเตรียมใจทุกวัน เพราะรักษามานานมากแล้ว และตลอดเวลาที่บุตรชายรักษาตัวก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิด จนก่อนเกิดเรื่องคิดว่าบุตรชายจะจากไปแล้ว ไม่อยากยื้ออาการไว้ เพราะรู้ว่าต้องใช้ความอดทนมาก ทำความเข้าใจว่าเป็นสัจธรรมของชีวิตเกิดแก่ เป็นเรื่องที่ต้องเป็นไป ตอนบุตรชายจากไป เธอนั้นเข้มแข็งมากเสียใจแค่วันเดียวเท่านั้น เพราะชีวิตต้องเดินต่อ ซึ่งมีคนในวงการบันเทิง และแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย เราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณแม่ต่าย ผ่านเรื่องราวนี้ไปได้นะคะ